กินกับเสลียมนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูนี้แกงขนุนค่ะ นี่เป็นเครื่องแกงของแกงขนุนนะคะ แกงขนุนสูตรเมืองเหนือนะคะ ก็จะมีหอมแดง กระเทียม รากผักชี พริกค่ะ พริกแห้ง พริกสดนะคะ แล้วก็จะมีกะปินะคะ ใส่กะปิ ใส่เกลือนะคะ ปรุงรสเนาะ แล้วก็จะโขลกให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วัตถุดิบนะคะ มีตามนี้นะ อันนี้จะมีมะเขือเทศ แล้วก็มะเขือเทศลูกเล็กนะคะ มะเขือส้มนะเจ้า แล้วก็อันนี้ใบชะพลูค่ะ อันนี้เป็นชะอมค่ะ แล้วก็มีหมู หมูติดมันจะอร่อยนะคะ แล้วก็จะใส่เป็นกระดูกหมู อันนี้ต้มไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มให้มันเปื่อยนะ แล้วก็อันนี้เป็นขนุนนะคะ ต้มเรียบร้อยแล้ว นี่นะ วัตถุดิบตามนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องแกงเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะโขลกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการผัดเครื่องแกงนะคะ ใส่พริกที่เราโขลกนะคะ ใส่พริกที่เราโขลก ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดให้หอม ผัดให้หอมก็ใส่หมูนะคะ ผัดให้หอมเลย ผัดให้หอมเสร็จแล้วก็เติมน้ำนะคะ เติมน้ำเริ่มแกง ใส่ขนุน ใส่หมู แล้วก็เคี่ยวให้สุกนะคะ ให้ขนุนมันสุกนะคะ อย่าลืมใส่น้ำล้างครกด้วยนะคะ นี่นะ น้ำล้างครกค่ะ เพิ่มเกลือเข้าไปเล็กน้อยนะคะ ใส่เกลือเข้าไปเล็กน้อยนะ น้ำปลาร้าเล็กน้อย แล้วก็รอชิมรสชาติค่ะ ตามชอบเลย ปรุงรสเสร็จแล้วก็จะมาใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศเข้าไป ให้มะเขือเทศสุก สุกได้ที่แล้ว ใส่ผักที่เหลือลงไปนะคะ ใบชะพลูแล้วก็ชะอมลงไปนะคะ ให้พอสุกสลดนะคะ แล้วก็ปิดเตายกลงได้เลยค่ะ ร้อนๆ เลย หอมมากค่ะ หอมชะอม หอมใบชะพลูมากเลย กินกับเสลียมนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูนี้แกงขนุนค่ะ